คือข้างบนนี่ลดราคากี่เปอร์เซ็นต์พาไปดูหน่อย
ครับผม
ว่ามันมีอะไรลด เขาบอกว่าลดเกิน 90% ใช่ไหม15ต้องส่งของเคมอยู่ไหน ของเคมอ่ะ
ของเคมผมยังไม่มีตอนนี้ผมเอาไปทำเป็นสินค้ารถอยู่ข้างบนนะคุณตาล
คือข้างบนนี่ลดราคากี่เปอร์เซ็นต์พาไปดูหน่อย
ครับผม
ว่ามันมีอะไรลด เขาบอกว่าลดเกิน 90% ใช่ไหมคือลูกค้าไม่ถามเนี่ยไม่รู้นะว่าของลดอยู่ข้างบน อันนี้ลูกค้าเดินขึ้นได้ไหมเนี่ย เธอพาลูกค้ามาน่ากลัวมาก อายุเกิน 70 นี่ขึ้นไม่ได้แล้วนะ คือเป็นดงลดราคาของร้าน3นี่ไง นี่ใช่ไหมนี่เหลือเท่าไหร่
จากตัวนี้ขวดประมาณ200กว่าบาทก็เหลืออยู่50 บาท
50 บาท สีศิลปากรจะบ้า ถูกมาก สีเขียนผ้าจาก 250 เหลือ 150 นะคะ สีโปสเตอร์จาก 165 เหลือ 30 บาท
อันนี้หลอดละ120แล้ว195แล้วแต่บางเบอร์ครับซีรีส์จะไม่เหมือนกัน
ขายเท่าไหร่
ก็เหลือ50 บาท
50 บาท ศิลปากร มันดีมากจริงนะ แล้วก็พวกนี้ทั้งกระบุนี่คือ 100ราคาเดิมคือนี่265
100 บาทครับ
บาท เหลือ 100 บาทแล้ว อันนี้ 400 กว่าบาทนะจ๊ะ เหลือ 100 บาทเท่านั้น มาเลือกได้ที่สมใจ 3 ใครไม่รู้ไม่กล้าเดินขึ้นมาหาพี่ๆพนักงานเดี๋ยวเขาพาขึ้นมามันอาจจะลำบากหน่อย
เดี๋ยวพนักงานพาขึ้นมาครับ
คุณจะได้ของดีราคาถูกไปอย่างพวกนี้ 500 กว่าบาทนะเธอเหลือ
เหลือ 200
200 บาทแต่จำได้ว่านี่แพงมากการันดาร์800 จากราคา original นะ
Wow.
1,380 นะ เหลืออีก
ผมพาขึ้นมา
2 กล่องสุดท้ายนะจ๊ะ ทุกอย่างคือถูกหมดนะคะ นี่สีน้ำมันวินตันใครจะบ้าขาย 290 บาท ถ้าไม่ใช่สมใจ คัดแล้วคือเขาขายเฉพาะของที่ใช้ได้เท่านั้นนะคะ วันนี้มาช้อปปิ้งมาได้เลยนะคะ สมใจ 3